สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูนะครับในส่วนของข้อแตกต่างนะครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้ตัว Plugin Tutor LMS Pro นะครับ ตัว Pro กับตัว Basic เนี่ยต่างกันตรงไหนนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับจริงๆในส่วนของ Tutor LMS Pro นะครับ จะค่อนข้างที่จะรองรับนะครับ รองรับการทำงานแบบมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ ส่วนตัวเลยนะครับที่ใช้งานบ่อยๆนะครับเนี่ยครับจุดที่ต่างนะครับเราสามารถเข้ามาดูได้นะครับที่ตัวตัว Product Tutor LMS นะครับเลื่อนมาด้านล่างนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ยตัว Basic กับตัว Pro เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของอาการสร้างคอร์สนะครับ การทำโจทย์นะครับ การอัปเดตในส่วนของรายละเอียด แล้วก็พื้นฐานของคอร์สนะครับ เชื่อมต่อ YouTube หรือ Vimeo นะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันพื้นฐานตัว Core Feature เนี่ยจะไม่เหมือนเอ่อต้องตัดมาตรงนี้ตัดมาตรงนี้นะ ตัว Core Feature นะครับ ตัวระหว่าง Basic กับ Pro เนี่ยจะไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่จะมาต่างนะครับในส่วนของฟังก์ชันปลีกย่อยนะครับ อย่างเช่นการทำแบบทดสอบนะครับ การสร้างแบบทดสอบนะครับ ตัว Pro นะครับก็จะรองรับนะครับในส่วนของการตอบแบบ Short Answer นะครับ หรือรูปแบบการทำแบบสอบถาม หรือแบบทดสอบแบบ Matching นะครับ การทำ Image Matching ตัวการสร้าง Image นะครับ Answer นะครับคำตอบที่เป็นแบบรูปแบบ Image นะครับ ตัวนี้จะต่างกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันตัว Advanced นะครับ ที่ต่างออกไปนะครับ ระหว่างตัว Basic เนี่ยจะไม่มี ส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของ Multimedia Attach Attachment นะครับ ก็คือการแนบไฟล์นะครับ ไฟล์ต่างๆนะครับ ที่ใช้ในส่วนของประกอบการเรียนนะครับ ในแต่ละหลักสูตรนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์นะครับ ที่ใช้ประกอบสื่อการเรียนเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเสียงนะครับ ไฟล์เสียง วิดีโอภาพนะครับ หรือไฟล์ พี ดี เอฟ หรือ Microsoft Word นะครับ ตัวนี้ตัว Pro ก็จะรองรับทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้นนะครับ จะมีในส่วนของฟังก์ชันตัว Course Preview นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเปิดนะครับบางบทเรียนนะครับ ให้สำหรับคนที่มาเป็นลูกค้าเราได้ดูก่อนนะครับ ตัว Pro เนี่ยก็จะทำได้นะครับ ตัว Basic จะทำไม่ได้นะฮะ เราอาจจะเปิดบทเรียนนะครับที่เป็นไฮไลท์บางตัวนะครับ เพื่ออให้ลูกค้านะครับเข้ามาดูแล้วก็สนใจเพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องซื้อคอร์สของเรานะครับ ตัวนี้สามารถตั้งได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Email Notification ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลานักเรียนนะครับเข้าเรียนคอร์สของเรานะครับ แล้วมีคำถามนะครับ พิมพ์ถามไว้ในระบบนะครับ ตัวระบบนะครับก็จะมีเมลแจ้งเตือนมาหาเรานะครับ ว่าตอนนี้มีคำถามที่ยังไม่ได้ตอบนะครับ อยู่กี่คำถามนะครับ หรือระบบกะระบบ assignment นะครับ ก็คือการให้การบ้านนะครับตัวนี้ นะฮะการสั่งการบ้านให้นักเรียนนะครับ เพื่อทำมาส่งอะไรอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของหลาย ๆ ฟังก์ชันเลยนะครับ ที่ตัว Basic ไม่มีนะครับ แต่ที่ผมชื่นชอบนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ระบบ ตัวนี้นะฮะ ในส่วนของ การจ่ายเงินนะครับ เป็นระบบสมาชิกนะครับ ตัดเงินเป็นรายเดือนนะฮะเราสามารถที่จะทำคอร์สออนไลน์ของเรานะครับ แล้วสามารถเรียกเก็บเงินนะครับ ลูกค้าของเรานะครับ เป็นรายเดือนได้นะครับ ให้ตัดแบบ auto นะครับ ตัวนี้ก็จะมี plugin รองรับนะครับสำหรับตัว Pro นะครับ รวมถึงนะครับ เราสามารถที่จะ manual ในเรื่องของการสมัครคอร์สต่างๆ ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราทำการตลาดไปแล้วเนี่ย ลูกค้าของเรานะครับ ไม่ได้สมัครผ่านระบบในส่วนของเว็บไซต์ของเราใช่ไหมฮะสามารถเขาสมัครผ่านตัว Messenger นะครับ หรือทัก Inbox มาสมัครนะครับ เราสามารถที่จะสร้าง User นะครับ แล้วก็ทำการ manual นะครับ manual ก็คือเพิ่ม ลูกค้าของเรานะครับ เข้าไปในคอร์สต่างๆ ของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ตัว Pro สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ไม่รวมถึง การอัปเดตต่างๆนะครับ ตัว Pro นะครับก็จะมีอัปเดตฟังก์ชันต่างๆ มาอย่างสม่ำเสมอนะครับ แก้ปัญหาบั๊กต่างๆนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะเข้าไปใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ที่อัปเดตได้ก่อนนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมจะต้องซื้อในส่วนของ license นะครับ ที่เป็นแบบตัว Pro มาให้ใช้งานหรือใช้เรียนกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ ขอบคุณครับ